อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข อยู่ที่กาลปา กินนาไกรลาศ พลังแห่งการรู้แจ้ง 11 11 พอฉันลองนับตัวเลขหนึ่งในโพสต์มนตราแห่งพระจันทร์เต็มดวงมีอยู่4ตัวเลขหนึ่งสี่หน มนตรา4ชั้น การตื่นรู้4ระดับ การเริ่มต้นใหม่4ทิศทาง 11 11 คือประตูแห่งจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์สัญญาณว่าความคิดของฉันกำลังกลายเป็นจริงอย่างรวดเร็วเสียงคือเสียงกระซิบว่าฉันกำลังสอดคล้องกับสัจจะสูงสุดของตัวเองคือคำเชิญให้ก้าวเข้าไปยืนอย่างเต็มตัวในแสงสว่างของฉันเอง เมื่อ 11 11 ปรากฏ มันไม่ใช่เพียงเลข เพียงแค่ตัวเลข แต่มันคือคลื่นความถี่ คือแรงสั่นสะเทือนที่บอกว่าเธออยู่ตรงที่ที่ควรอยู่แล้ว พลังของเธอประสานกลมกลืนและความฝันของเธอกำลังเป็นรูปเป็นร่าง ในตอนนี้ฉันขอหยั่งรากพลังงานนั้นลงในหัวใจ ฉันขอประกาศความเป็นเจ้าของพลังที่จะสร้างสรรค์ที่จะฝันที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับจักรวาล ฉันเชื่อมั่นทุกย่างก้าวได้รับการนำทางทุกสิ่งกำลังคลี่คลายอย่างสมบูรณ์แบบ 11 11 คือการเริ่มต้นใหม่คือการตื่นรู้และปาฏิหาริย์และฉันพร้อมแล้วทุกอนูหัว บทกวีแห่ง 11 11 ประตูสวรรค์ในหัวใจ 1 เสียงแห่งแสงเริ่มสะท้อนเมื่อจิตนิ่ง จักรวาลตอบ 1 คือการตื่น 1 คือความจริง 1 คือการเริ่มต้น 1 คือการลืมตาในตน 11 11 ไม่ใช่เพียงตัวเลขแต่คือสัญญาณแห่งคลื่นจักรวาลที่ถักทอเรียกวิญญาณให้คืนบ้าน จงฟังในทุกย่างก้าวแห่งความเงียบ เธอจะได้ยินคำของฟ้าว่าทุกสิ่งเป็นไป คำของจิตว่าความฝันกำลังคลี่คลาย คำของแสงว่าเธอคือแสงนั่นเอง หากเห็นเลขนี้ปรากฏตรงหน้าจงยิ้ม เพราะเธอกำลังถูกปลุกด้วยรัก เพราะเธอกำลังตรงแนวเส้นทางและเพราะโลกกำลังต้อนรับการกลับมาของเธอ ผู้เป็นผู้สร้าง 11 11 คือเสียงกระซิบจากจักรวาลว่า ตื่นเถิดผู้เป็นแสง จงเดินไปในนามแห่งศรัทธา จงสร้างในนามแห่งความจริง และจงรักในนามแห่งนิรันดร์ สติธรรมเพ็ญสุข